สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานาไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2567 ของผู้ที่เกิดราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะธาตุลม พระศุกร์เลข 6 เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงานของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้นมาค่ะช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง พินิจพิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษนะคะ กับงานที่เข้ามานะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้อง ใช้ความรู้ความสามารถใช้สตินะคะ ปัญญาของเรานะคะ ให้รอบคอบนะ ส่วนคนที่กำลังหางานค่ะ ช่วงนี้การงานของคุณที่กำลังหางานยังไม่โดดเด่นนะ เพราะฉะนั้นก็คือยังไงนะคะ สมัครงานส่งความรู้ความสามารถหรือว่าของตัวคุณเองอะค่ะ ไปหลายๆที่หลายๆแห่งก่อนนะคะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การเงินของคุณนะ เพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนอะไรไว้นะคะ มีเกณฑ์ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนเรื่องหุ้น เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าทำงานเป็นบ้านเช่าอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับผู้เหมือนกับว่าลงทุน ค้าจะบอกว่าค้ากำไรก็ไม่ได้เนาะเหมือนกับว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะ ลงทุนเรื่องทองคำนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะ มีเกณฑ์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องเงินอาจจะมีบ้างอย่างที่บอกว่า เอ๊ะ จะไปลงทุนตรงไหนที่ไหนดี ทำยังไงให้เงินเรางอกเงยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าใช้ความคิดพินิจพิเคราะห์อะไรค่อนข้าง เพราะก็คือจะมาเชื่อมโยงที่เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะ เพราะฉะนั้นก็คือมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง โรคประจำตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไปปรึกษาแพทย์พบแพทย์นะคะ ช่วงนี้นะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Hermit ค่ะขึ้นมาช่วงนี้ คนที่โสดนะคะอย่างที่บอกค่ะพอคุณกำลังหางานมองหางานนะคะหรือว่าเรื่องการเงินที่คุณลงทุนสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ความรักของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะอยากจะเหมือนกับว่าโฟกัสที่ตัวคุณเองมากกว่านะคะที่จะเหมือนกับว่าเรื่องคู่นะจ๊ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าห่างๆกันนะคะไม่ค่อยได้พูดได้จากันนะคะ อย่างที่บอกค่ะพอการงานของเรานะมีอะไรที่จะต้องพินิจพิเคราะห์นะแล้วก็เรื่องการเงินด้วยนะคะเหมือนกับว่าจะต้องไปลงทุนตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่นะคะยังเหมือนกับว่าอยู่กันได้เรื่อยๆอยู่นะคะแต่ไม่ได้โดดเด่นนะจ้ะการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักไปละมาดูสิคะว่า เดือนนี้ของชาวราศีตุลนะคะ มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ เดือนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะท่านแนะว่า ถ้า มีอะไรที่ตัวคุณเองนะคะเกินความรู้ความสามารถหรือว่าแบกรับภาระอะไรค่อนข้างนะท่านบอกว่าลองปรึกษานะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่มีประสบการณ์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะเหมือนกับชี้ช่องทางอะค่ะให้การงานของเราออกไปได้ทางได้ด้วยดีค่ะคู่ค้าคู่ลงทุนอย่างเงี้ยค่ะนะคะช่วงนี้อาจจะต้องใช้เหมือนกับว่าบุญเก่าด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นก็คือ ค่อยๆทำค่อยๆพิจารณานะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะปัญหามีทางออกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ เหมือนกับว่าจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องความคิดจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะอะไรอะไรก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะค่ะต่อไปค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะเทวดาประจำตัวคุณเองนะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับตัวคุณ นะภายในเดือนนี้นะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อย่างที่บอกว่าพอมันมีปัญหาเข้ามาเนี่ยตัวเราเองอ่ะเราจะคิดวนอยู่ในเหมือนกับว่าความคิดเราวนอยู่ในอ่างอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าปัญหาตรงนี้เข้ามาค่อนข้างนะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่ายังไงแล้วลองปรึกษาผู้รู้นะคะคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับงานที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะคะหรือว่างานประจำธุรกิจการค้าส่วนตัวของคุณนะคะถ้าการงานของคุณไม่กระเตื้องการเงินของคุณไม่กระเตื้องลองปรึกษาผู้รู้ดูนะคะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีตุลค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ